สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ สปอร์ตแฟชั่นสไตล์ซิก กระบอกน้ำมาตรฐานสวิส The Art of Hydration Amado Card สุขทุกการซื้อขาย รับสมัครตัวแทนแล้ววันนี้ โทร หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
หมายจับยังไม่ถึงมือตำรวจปรินพานิชภักดิ์ชิงขึ้นโรงพักลุมพินีมอบตัวสามคดีข่มขืนอนาจารปฏิเสธทุกข้อหาลั่นพร้อมสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนัดรายงานตัววันพรุ่งนี้ลุ้นศาลให้ประกันหรือไม่ขณะที่สาววัย ยี่สิบห้าโผให้ข้อมูลผู้การเชียงใหม่อ้างถูกนักการเมืองดังลวนลามถือเป็นเหยื่อรายที่ห้า ปรากฏการณ์ปรินเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวแชทไลน์หลุดบิ๊กประชาธิปัตย์ซัดกันนัวฉะกันยับกระทบชิ่งเขย่าถึงเก้าอี้หัวหน้าพรรคผวาพ่ายศึกผู้ว่าเมืองหลวงกลายเป็นโดมิโนกระทบเลือกตั้งใหญ่ร้อนถึงเสาหลักรุ่นใหญ่ออกโรงอย่าศึกเตือนสติอย่ากลัวอย่าหนีปัญหาหัวหน้าจุรินทร์โชแมนไม่ปกป้องคนผิดไม่แทรกแซงคดี วันหยุดการเมืองไม่หยุดพรรคเล็กพรรคใหญ่ยันผู้สมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมลุยหาเสียงกันทั่วหน้าพร้อมใจโหนคดีฉาวชูประเด็นปกป้องสิทธิสตรีจี้หยุดใช้ความรุนแรงส่วนแอนนาถอนตัวผู้สมัครสกประกาศนับหนึ่งทวงความยุติธรรมคดีคุกคามทางเพศ ค้นทุกข่าว เข้มทุกเนื้อหาชัดเจนทุกประเด็นในข่าวข้นคนข่าวโดยพัชระสารพิมพาและระพีพันธ์เรือนศรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาข่าวข้นคนข่าวนะคะ วันนี้พบกันในวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีค่ะ
ผมวัชระสารพิมพานะครับวันนี้เราพบกันวันเสาร์ที่ สิบหก เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันเสาร์วันหวยออกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณรพีพันธ์ด้วยนะฮะที่ไม่ได้ซื้อหวย
ใช่ค่ะทำไมพี่หมูรู้ล่ะคะว่าดิฉันไม่ได้ซื้อหวยค่ะ
เพราะว่าถ้าซื้อเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ถ้าไม่ซื้อก็เท่ากับไม่เสียนะฮะเพราะปกติเนี่ยคนที่จะซื้อหวยเนี่ยคนที่จะถูกหวยมันมีแค่คนสองคนไม่กี่คน
ค่ะ
แต่ที่เหลือเนี่ยเสียตังค์หมดนะครับอืม
ถูกกินหมดเลย
แต่ก็เป็นความหวัง
ค่ะ
ยังไงก็เป็นความหวังทุกครึ่งเดือนนะครับเอาละใครถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนใครที่ไม่ถูกหวยก็ให้กำลังใจ
งวดหน้ายังมีค่ะ
สู้ๆต่อไป
สักวันต้องเป็นวันของเรา
<laughs> ครับอ้าว เดี๋ยวหวยก็จะมาออกที่อากาศอุณหภูมิบ้านเราสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมี
ค่ะ
อากาศเย็นมาอีกแล้ว จากทางประเทศจีน
ค่ะ
แผ่ลงมาแต่มันจะไม่ถึงช่วงไอ้เมษาต้นเมษาที่บอกว่าอากาศกรุงเทพมันหนาวเลยเนี่ยไม่ถึงนะฮะ ความกดอากาศสูงเนี่ยจะลงมาใหม่ พอลงมาคราวนี้เนี่ยคุณรพีพันธ์ฮะมันก็จะมาปะทะกันกับอากาศร้อน สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาบ้านเรา
ร้อนมากนะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์
ใช่มันก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง มีลมฤดูร้อนพายุกระโชกแรง
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังกรมอุตุนี่ออกประกาศเตือนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กรมอุตุได้ออกประกาศเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับเป็นประกาศพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบหก ก็คือวันนี้ละสิ
ค่ะ
ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ความดังต่อไปนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนลาวตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วง สิบหกถึงสิบแปด เมษายน โดยมีลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จะเริ่มได้รับผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป จึงขอ